2568 นะครับเชิญฝ่าย
ตามที่นะคะคณะอนุกรรมการติดตามและส่งเสริมการพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการนะคะได้จัดประชุมไปนะคะเมื่อซึ่งฝ่ายเลขานะคะก็ได้สรุปรายงานการประชุมดังกล่าวเรียบร้อยแล้วว3069ลงวันที่14มิถุนายน
ครับท่านใดมีแค่ไขเพิ่มเติม
ค่ะต่อไปนะคะก็คือจะเข้าสู่วาระเพื่อทราบนะคะวาระแรกประมาณประจำปีพ.ศ. 2516เงินการไว้ล้านบาทเศษนะคะซึ่งส่วนของรายละเอียดขอเชิญคุณ
ท่านประธานหัวหน้าส่วนราชการและก็
ธรรมราชได้การเงินได้เบิกหลังปีจำนวน 90,328 บาทครับเป็นงบลงทุนทั้ง3บทรับผิดชอบโดยโครงการก่อสร้างชลประทานที่15โครงการดังกล่าวได้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วก็เบิกจ่ายแล้วเสร็จทั้ง 100% โครงการครับโครงการที่2นะครับ
มีประเด็นสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ครับขอข้ามไปข้อที่2เลยนะครับ ครับปัจจุบันผู้รับจ้างได้ส่งมอบงานจ้างจำนวน6งวดซึ่งจะมีงวดคงเหลือที่จะต้องมีดำเนินการนะครับทำให้วงเงินที่เรากันเอาไว้
และคาดว่าโดยสัญญาจ้างลงนามเมื่อวันที่ 11 มีนาคมทางสำนักงานจังหวัดได้ดำเนินการมาแล้วนะครับ งวดงานนะครับเป็นเงิน 1,800,000 บาทเศษครับ
ขึ้นข้างบนครับ มันลงล่างลงล่างลงล่าง ลงล่าง นะครับ ก็จะเป็นการลักษณะของการ
โครงการแยกเป็นงบลงทุน4โครงการครับงบประมาณ16ล้านเศษครับ เบิกจ่ายแล้ว